จิกสิจิกจิกจิก เออ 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 ไหนเต้นบ่อยๆหน่อยเต้นแมนๆแอปหน่อยแอปแอป
บอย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  อะไรต้องแอปต้องแอป
โอ้ สมมุติเต้นในผับ
อยู่ในผับแมนๆอยู่ในผับบอย
แอปแมนแมน
ในผับหนูเต้นไม่แมนค่ะในผับหนู
บอยบอย
ไม่ไม่ต้อง
เต้นแบบ
อ่ะต้องบอยๆต้องบอยต้อง
ต้องต้อง
อ๋อแมนแมน
บอยต้องบอยต้องบอย
ต้องจำเป็นต้องจำเป็นต้อง
สาวเดี๋ยวไม่ได้เออสาวเดี๋ยวไม่ได้
เกียร์
<laughs>
พอรู้ inner จริงแล้วเกลียด
โอ
เออละโอเค
เค
อ่าโอเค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 
test acting นิดนึงแล้วกัน อ่ะพร้อมห้าสี่สามสอง
งอฉันไม่ทำเล็บเจลมาแกดูดิทำจริงด้วย
จริงเหรอไหนดูซิ
ใช่แต่ว่าล่าสุดคือ
นี่ทำแล้วเหรอไหนมาดูซิ
ล่าสุดคือโคนโคนงอกแล้วค่ะ แก
แกเล็บหรือกีบเอาไปไกลๆเดี๋ยวก่อน
<laughs> อะไรนะ
เล็บหรือกีบทำไมมันดู
แน่ใจจะกัดฉันแน่ใจ
ขอโทษมันน่ามาก
โอ้ยรำคาญกระเทยแถวนี้เว้ย
เฮ้ยอะไรวะ มึงอะไรวะ
คือเมื่อกี้ใครกระเทยแถวนี้รำคาญอยากกระทืบตุ๊ด
ใครกระเทยใครกระเทย
แถวเนี้ย
ใครกระเทยมึงว่าใครกระเทย
เฮ้ยเอาหาเรื่องเหรอ
มึงว่าใคร
เดี๋ยวมึงโดนทั้งวินนะเว้ย
มึงไป warm รอเลยมึงไป warm รอเลย
มอมไร
warm warm เต้นไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงไงอย่าเก๋า
โอ้โห
กูเป็นใคร
มึงเป็นใคร
กูยังไม่รู้เลย
เออเดี๋ยวกูบอกให้มึงเป็นใครเดี๋ยวกูบอกให้
มึงเป็นซันนี่
ซันนี่
มึงเป็นซันนี่
พี่ซันนี่
โอเค
โอเค
ไปเปลี่ยนชุดไป
ไปเปลี่ยนชุดแต่งหญิง
เป็นแต่หญิง
ไปเปลี่ยนชุด
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ โห
นี่แหละพี่ซันนี่ของแท้
โอ้โห
หนูว่าแล้ว หนูยืนหนูยืนนึกอยู่หน้าห้องเลยว่า ต้องซันนี่มามา
พี่ซันนี่ออกอัลบั้มใหม่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ออกแล้วใหม่แล้วค่ะติดตามด้วยนะคะ
นมนี่คือมีมีอุมมีความมีอ๋อมีนนเนื้อของตัวเองถูกป่ะคะ
ล่าสุดคือกระดาษทิชชู่เยอะมากค่ะเลยดิ
อ่า
หนู happy กับการ audition มากเลยค่ะ